คำว่า ごめんなさい ต่างจาก すみません ยังไงคะ จริงๆ เอาเข้าจริงมันก็มีการสับสนอยู่เรื่อยๆ นะไอ้สองประโยคนี้นะคะ เพราะว่ามันดันแปลภาษาไทยว่าขอโทษทั้งคู่นะคะ เอาเป็นว่าเซไตให้เทคนิคการจำอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็คือให้จำว่าเรากำลังขอโทษสิ่งที่จบไปแล้ว หรือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะคะ ถ้าเราขอโทษกับสิ่งที่จบไปแล้ว ยกตัวอย่างเช่น ฉันทำผิดไปแล้ว ฉันพลาดไปแล้ว ฉันมีกิ๊กไปแล้ว อ่ะไม่ดีไม่ดี พูดเรื่องกิ๊กไม่ดีนะ ช่วงนี้แบบฮอตมากนะ ฉันทำโน่นนี่นั่นพลาดพลั้งผิดไปแล้ว ฉันผิดกับเธอไปแล้วเนี่ย ให้ใช้ ごめんなさい ごめんなさい นะคะ ในทางตรงกันข้าม ถ้าเรากำลังจะทำอะไรสักอย่าง มันยังไม่เกิดขึ้นเนาะ สิ่งนั้นยังไม่เกิดขึ้น ให้เราใช้ すみません ยกตัวอย่างเช่น すみません ขออันนั้นขออันนี้หน่อย คือขอโทษนะคะ ขอเข้าห้องน้ำหน่อย ขอโทษนะคะ ขอเดินผ่านตรงนี้หน่อย ขอโทษนะคะ รบกวนหยิบอันนั้นให้หน่อย อะไรแบบนี้ คือสิ่งที่เรากำลังจะไปวานเขา หรือสิ่งที่เรากำลังจะทำให้เขาเดือดร้อนเนี่ย มันยังไม่เกิดขึ้นนะ เราก็จะใช้ すみません ไม่ใช้ ごめんなさい พอเข้าใจไหม อันนี้คือ sense หนึ่งในการ clear cut ตัดจบนะว่าฉันจะใช้ ごめんなさい หรือว่า すみません ดีนะคะ เป็นหนึ่งวิธีนะ